เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าต้นตอของการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ที่จังหวัดสมุทรสาครมาจากแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งแตะหลักพันคน และเจ้าหน้าที่ยังเดินหน้าลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม นายอดิศรเกิดมงคลผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการลงพื้นที่เชิงรุกอาจไม่ได้ผล 100% เพราะยังมีแรงงานต่างด้าวจำนวนไม่น้อยที่เป็นแรงงานเถื่อนอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครและยังหลบซ่อนตัวอยู่ อยากให้หน่วยงานรัฐมองว่าในเมื่อเขาอยู่ในประเทศแล้วอาจต้องให้พวกเขามาแสดงตัวและให้เขาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องเป็นการชั่วคราว
เอาเรื่องใหญ่เลยคือเรื่องของการปรับวิธีคิดของเจ้าหน้าที่รัฐ อาจจะต้องมองเรื่องแรงงานข้ามชาติในให้มันเกินกว่ากรอบความมั่นคงกรอบเรื่องสุขภาพต้องมองมิติอื่นๆด้วยแล้วที่สำคัญก็คือ มันจะต้องมีส่วนร่วมนะครับเพื่อจะวางแผนระยะยาวร่วมกันคือเราต้องปิดและเปิดไปพร้อมกันในความเห็นของผมเนาะหนึ่งก็คือ มันต้องปิดพื้นที่เพื่อให้การกระจายตัวของโรคมันจำกัดอยู่กับวงที่สามารถควบคุมได้ ขณะเดียวกันเราก็ต้องเปิดให้คนที่ไม่มี อะไรล่ะไม่มี ศักยภาพหรือไม่มีฐานะที่ถูกต้องกฎหมายเนี่ยให้เข้าสู่ระบบอันที่สองก็คือ เราต้องพยายามจัดการ ให้การดูแลแรงงานข้ามชาติช่วงนี้เนี่ย มันไม่เกิดการรวมตัวกันเยอะนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราเจอก็คือโรงพยาบาลรับไม่ไหวแน่ๆในแง่การตรวจสุขภาพรอบนี้ฉะนั้นมันต้องปลดล็อกเรื่องนี้ให้ได้คือต้องกระจายไอ้เรื่องนี้ออกไปก่อนเพื่อไม่ให้มีการรวมตัวคนที่เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ ไอ้ต้องคิดเรื่องของการ สกัดกั้นไม่ให้คนเข้ามานะครับซึ่ง ผมมองว่าการปิดชายแดน ไม่สามารถทำได้จริง เพราะว่าเรามีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างน้อย 5,000 กิโลเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ
ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติมองว่าการส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าสกัดกั้นต่างด้าวตามแนวชายแดนไม่สามารถแก้ปัญหาได้จริงรัฐบาลต้องปิดช่องทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนั่นคือการเตรียมมาตรการรองรับการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย โดยที่ทุกคนต้องตรวจสุขภาพ นี่จะเป็นอีกวิธีช่วยผู้ประกอบการที่ต้องการแรงงานและปลอดเชื้อโควิด -19 ชัญญาณัฐ สุภสิริกุลรายงาน